สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่มก๊าซค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเครื่องดื่มค่ะ เครื่องดื่มอย่างแรกของเรานะคะ ก็คือ Blood ไดโนเจน คือน้ำสีเลือดค่ะ ไดโนเจนสีเลือดค่ะ ไดโนเจนเหลวนะคะ คือก๊าซที่ไม่ติดไฟ และที่ชื่อว่า ไดโนเจนสีเลือด ก็เพราะว่าน้ำมีความเป็นสีแดงเหมือนเลือดค่ะ เมนูที่ 2 นะคะก็คือ Blue Smoke คือควันสีฟ้า เมื่อเปิดออกมาจะมีความซ่าของก๊าซพุ่งออกมาเป็นควันค่ะ พื้นหลังก็จะเป็นควัน เป็นกลิ่นบลูเบอรี่ค่ะ เป็นสีฟ้าค่ะ ควันที่ออกมาก็จะเป็นสีฟ้าตามด้วยค่ะ
อ่ะ blue เขียนผิดนะลูก ต้องเป็นตัวอะไรเอ่ย blue blue ที่แปลว่าสีฟ้าหรือว่าตั้งใจเขียนแบบนี้
หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะ
หนูไม่ได้ตั้งใจ
ค่ะ
แต่เราว่าเราเขียนผิด
จะบอกว่าเขียนผิดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ต้องเป็นตัวอะไรครับ B L นะครับ L U E นะครับ blue แต่ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับ เราไม่ต้องเขียนสะกดให้มันถูกก็ได้ เพื่ออะไรครับ เพื่อให้มันเตะตาเตะตาคนซื้อเนาะอันนี้คือข้อแนะนำจบหรือยังครับ
จบแล้วค่ะ
เพื่อนๆมีคำถามไหม
ไม่มีอะไรจะถาม
ไม่มีอะไรจะถามเลย สักหน่อยสักหน่อย
ทำไม
ยกมือก่อนถามนะครับ ยกมือก่อน ใครจะถามยกมือนะครับ ไม่มีเลยเหรอถ้างั้นขอเสียงปรบมือให้กลุ่มก๊าซนะครับ จากเครื่องดื่มสองชนิด